สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้เรามาดูตลาดปลาวันพุธนะครับ ดูหัวมุมแรกเลยนะครับ ก็ร้านเร่นะครับ ประจำวันพุธเหมือนเดิมนะครับ ร้านแรกเลยนะครับ ก็คือจะมีบอเนียวนะครับ เป็นถุงนะครับ เนี่ยครับ บอเนียวสวยนะครับ นะครับ แล้วก็ปลากระโห้นะครับ อยู่ในถุง เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ มุมต่อมาก็ปลาถุงนะครับ ก็คือมีปลาแม่น้ำปลาตะพากเหลืองนะครับ ขายถุงหนึ่ง3ตัวนะครับ ตะพากเหลือง เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นะครับ เหลืองสวยเลยนะครับ ท้องเหลือง ครับ แล้วก็มีปลาเวียนน้ำเงินนะครับ ข้างในก็มีปลาช่อนงูเห่าด้วยนะครับ เป็นตัวลูกนะครับ เยอะเลย เดี๋ยวเรามาดู เวียนน้ำเงินก่อน ดูสินี่สวยนะครับ แล้วก็ปลาช่อนงูเห่า พวกนี้ตอนโตจะมีดอกจันตามข้างตัวครับ ข้างตัวลงไปถึงปลายหางสวยนะครับ คลาสสิกนะครับ ช่อนงูเห่าตัวยาวๆดี เป็นปลากินเนื้อนะครับ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีกระทิงไฟนะครับ ตัวละ350 บาท นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ลายนี่เยอะมากแดงแป๊ด ต่อไปก็โมโนคูลัสก็พวกออสเตรเลียนะครับ peacock bass นั่นเอง นะครับ ถุงนี้ก็โมโนคูลัสนะครับ ก็คือ peacock bass อันนี้ปักเป้านะครับปลาปักเป้าแคระน่ารักนะครับ สายปักเป้า ปลาพิโชมุงมิงนะครับ แล้วก็มี Black Ghost ฟิโชเนี่ยฮะปักเป้า คาร์ดินัลถุงก็มีนะครับ ตรงซีดอยู่ต้องปรับตัวหน่อยนะครับ ต่อไปมุมต่อไปนะครับ ด้านนี้ก็ปลาถุงนะครับจะเป็นตะเพียนหน้าแดงนะครับอันนี้10ตัวนะครับ ปักเป้าแคระนะครับ ปักเป้าแคระ แล้วก็โมโนคิวลัสนะครับ ปักเป้าแคระเหมือนเดิม ก็ตามนี้ครับปลา อันนี้ปลาซิลเพชรน้อยนะครับ สำหรับตู้ไม้น้ำ ตะเพียนหน้าแดง ถ้าซื้อแบบถุงก็จะคุ้มครับเยอะดี ลัมมิโนสนะครับนีออน แล้วก็คาร์ดินัลนะครับ ตามด้วย Black Ghost แล้วก็ไปข้างในต่อไปนะครับ ต่อมาก็คือร้านเจ๊หมวยดั้งเดิมต่อนะครับมาดูว่าวันนี้มีปลาอะไรนะครับ ก็ปลาถุงสวยงามนะครับ ก็มีพวกตะเพียนนะครับ นี่ดูตรงนี้ดีกว่านะฮะ อันนี้ปลากรายนะครับ เป็นฝูงเลย ปลากรายนี่ถุงละเท่าไหร่ครับพี่ ถุงละ200ครับผมครับ แล้วก็มีนี่นะฮะ เทพาสั้น300เป็นฉลามน้ำจืดเลยนะครับ นะสวย ครับแล้วก็ตามด้วยปลาแรดนะครับ ปลาแรดเผือก แล้วก็ปลาน้ำผึ้งนะครับไว้ดูดเศษอาหารดูดตะไคร่นะครับ นะครับเจ๊หมวยดั้งเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เต่าญี่ปุ่นนะครับตัวเล็ก แล้วก็นี่ปลาอะไรเดี๋ยวลองดูซิ อันนี้ปลาอะไรครับเจ๊หมวย น้ำผึ้งนะแต่ตัวดำๆหน่อยน้ำผึ้งดำนะครับโอเคครับ น้ำผึ้งดำนะครับ
น้ำผึ้งเผือกก็มี
อันนี้น้ำผึ้งดำนะครับโอเคครับ ข้างในก็น้ำผึ้งนะครับ เหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับเต่าญี่ปุ่นโตแล้ว แล้วก็มาดูปลาถุงด้านบนนะครับ มีตะเพียนทองไทยสั้นนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนสั้นนะครับ ตัวนี้เป็นทองอินโดนะครับ สั้น ลองดูสิ ก็สวยดีนะครับ ปลากระแห ก็ตามนี้นะครับแล้วก็มีปลา นะครับ ฉลามหางไหม้สั้นนะครับสวยเลย นะครับก็จะมีกระแหนะครับฉลามหางไหม้ ตัวนี้ก็สั้นนะเล็ก ประมาณนี้ครับปลาแม่น้ำนะครับดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ ถุงนี้ก็ทองไทยนะครับหางจะแดงๆครับแต่ตัวเงินเงินดีนะครับ ตะเพียนทองไทยนะครับ ที่ผมสงสัยตอนแรก ถ้าอินโดจะเป็นอย่างนี้อินโดมันจะออกส้มๆหน่อยดูง่ายเนี่ยครับอินโด มันออกเงินขาวๆวาวๆจริงแต่มันจะออกเหลืองๆส้มๆหน่อยฮะ เดี๋ยวเราไปมุมปลาถุงด้านนู้นต่อไปนะครับ ส่วนถุงนี้ก็ตะเพียนแพลตินัมนะครับ แล้วก็ตะเพียนทองไทยนะครับตัวนี้หลังยกดีนะครับหลังสูงดี นี่ก็ช่วยเขาหน่อยอะ
แล้วพุธหน้าจะไปประชุมกับผม
ตัวนี้ก็กระแห
ที่บ้านแล้ว
เรามามุมนี้ต่อนะครับ
หายไปให้พี่เอกไปประชุม
เอกอะไรอยู่ โอ้ยเร็วไอ้หน่อยอ่ะมันก็คุย
มุมนี้ก็สวายแก้วเลย
คุยกันยาวเลยมันยังไม่รู้เรื่องเลยประมงหน้ามีทำไม
ฉลามหางไหม้ แล้วก็เสือเยอรมันนะครับ เสือเยอรมัน กระแห ไม่ใช่นะตะเพียนแก้วนะ ตะเพียนแก้ว ปนกับกระแหนะครับเท่าที่ผมดูอะ ถ้าตัวเนี้ยตะเพียนแก้ว แต่อันเนี้ยปลายหางดำอย่างเงี้ยกระแหนะครับก็ปนกันนะครับ ถุงนี้มีทั้งตะเพียนแก้วกับกระแหนั่นเอง เนี่ยตาดำๆตะเพียนแก้ว นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ดูถุงนี้ ถุงนี้คือแก้มช้ำนะครับ ปลาแก้มช้ำ ถุงนี้คือปลากาดำนะครับแล้วก็ตามด้วยปลาช่อนนะครับ อันนี้คือช่อนงูเห่านะครับ นะครับ ปลากดทองคำแล้วก็ปลาเทพาสั้นนะครับ นะครับถุงเยอะมากเลยครับปลาส่งเนี่ยครับ แต่ว่าไปร้านต่อไปนะครับ ร้านต่อมานะครับข้างร้านเจ๊หมวยเลยนะครับก็คือมีพวกปลาคาร์ฟนะครับ แล้วก็มีปลาโกเมสนะครับโกเมสคือปลาคาร์ฟหางยาวนั่นเอง นะครับ เยอะมากนะครับ ปลาคาร์ฟเนี่ยดักสีสันเลย เอาไปปล่อยบ่อได้เลยครับมีหลายสีมากเลย แล้วก็ปลาตะเพียนทองอินโดนะครับ ปลาคาร์ฟ นะครับ ด้านนี้พวกปลาสอดนะครับ นะครับ ครับด้านนี้ก็ปลาสอดนะครับ มีหลายสีสันนะครับ ต่อมาก็มุมปลาหางนกยูง นะครับตามชื่อครับ Tuxedo Endler นะครับ ตัวยังเล็กอยู่นะครับ แล้วก็มี Tiger Endler ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปนะครับ ครับร้านต่อมาก็คือร้านปลาทองสวยงามนะครับร้านนี้ปลาทองถุงสวยเลยเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ เริ่มจากไล่ถุงบนก่อนกันออสการ์นะครับ ปลาออสการ์ แล้วก็ ปลาเสือเยอรมันนะครับ แล้วก็ มองฮอกเซียนะครับ แล้วก็ปลาม้าลายสีนะครับ ต่อมาก็ตามด้วยปลาทองนะครับคอดันดายักษ์นะครับ เป็นซากุระด้วยนะครับสีขาวแดงถุงละ450 บาท นี่ก็ฮอยักษ์นะครับ ซากุระเหมือนกันอีกแล้ว นะครับ สวยนะครับ ลูกค้ากำลังเลือกชมนะครับแล้วก็มีฮอยักษ์อาปาเช่ด้วยนะครับ อาปาเช่จะเป็นส้มดำนะครับหรือทองดำ ด้วยเหมือนกันนะครับ นะครับฮอยักษ์สวยไว้อ้วนตุ้ยนุ้ย อันนี้ก็อาปาเช่นะครับส้มดำ นะฮะกำลังคัดเกรดปลากันนะครับ สวยนะครับตัวนั้นกลมเลยค่อนข้างกลมเลย ตัวนี้ทรงดีนะพี่นะกลม นะครับ ด้านล่างก็มีปลาทองรวมนะครับเป็นถุงนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับดูคร่าวๆมีสิงอ้วนน่ารักด้วยนะครับ ตัวนี้สวย นะครับอ้วนน่ารักเลย สิงญี่ปุ่น350 บาทอ้วน อันนี้ก็สิงญี่ปุ่นรวม3ตัวนะครับ3สีเลย สวยน่ารักนะครับอ้วนดีกลมนะครับหลังโค้งดีนะครับ นะครับสิงญี่ปุ่นตัวนี้ก็สวย350 บาท แล้วก็มีสิงดำนะครับ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปนะครับ ก็คือปลาเทวดานะครับ สีแบบนี้คือแพนด้าดำนะครับ มีอยู่10ตัวในถุงนะครับ ครับผมครับ ครับผมครับ นะครับอันนี้เยมันสีดำนะครับจะมีลายคาดหน่อย เหยื่อมันสีดำเหมือนกันลายคาดตรงกลางตัวนะครับ อันนี้เทวดาบูนะครับ ก็ปลาเทวดาสีฟ้านะครับ ถ้าอยู่ในตู้ไม้น้ำตัวจะออกฟ้าเยอะมากกว่านี้นะครับปรับสี นะครับ อันนี้ก็เทวดา Red Devil นะครับ ต่อไปนะครับ กุ้งสีแล้ว crayfish นะครับ แล้วก็กั้งนะครับ ด้านนี้ปลาทองก็น่ารักนะครับสิงอ้วนเลยครับผม แล้วก็ปลาคาร์ฟนะครับด้านใน เยอะไปหมดเลยนะครับ ปลาสอด นะครับแล้วก็ปลาสอดนะครับรวมดูปลาสอดรวมนะฮะ เนี่ยครับสีสวยรวม สีผสมเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ปลากัดนะครับ ปลากัดรวม แล้วก็มีปลา คาร์ฟนะครับหางยาว นะครับสวยนะครับ ส่วนตัวผมชอบปลาสิงมากนะมันดูกลมๆอ้วนน่ารักบุญใหญ่ดีนะครับ นะครับปลาสิง เนี่ยครับมีเขี้ยวเลยอ่ะบุญเขาเหมือนเขี้ยวเลยนะครับตัวเนี้ย สวยเลยนะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง นะครับ หน้าอ้วนมีบุญเขี้ยวเลยนะครับสวยเลยฮะ อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่
550ค่ะ
550นะครับโอ้แต่สวยมากเขี้ยวใหญ่ ด้านนี้ก็คือปลาสิงนะครับ สิง5สีตัวเล็กนะครับนี่ ข้างในก็ปลาคาร์ฟนะฮะ นะครับ ปลามีทั้งกระดี่นางฟ้าก็มีนะครับด้านในปลาหางนกยูงปลาสอด เยอะไปหมดนะครับ
สาวลกสาวถุงนึง
ด้านนี้ก็ม้าลายนะครับเป็นถุงเลย นะครับ อันนี้ก็มีซักเกอร์นะครับปลาทองปลาลักเล่ดำอ่ะดูลักเล่ ดำตัวดำๆนะฮะ บางคนก็เชื่อว่าเอาปลาทองสีดำใส่ในตู้ตัวหนึ่งมันก็จะรับสิ่งไม่ดี เข้าให้ช่วยอยู่ฮะ ช่วยรับสิ่งไม่ดีที่จะเข้าบ้านอะไรประมาณนี้ครับความเชื่อนะครับ เหมือนป้องกันสิ่งไม่ดี ต้องมีตัวดำสักตัวหนึ่งคอยดูดพลังสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยฮะ ส่วนนี้ก็คือตันโจนะครับ ตันโจ ตัวขาวหัวแดงนะครับ
ไม่ใช่ยังแข่งกี่บาท แข่งกี่บาท อ้าวไม่น้อยจัง
นะครับ
ข้องโอ้พันนะ50 บาท
ปลาคาร์ฟนะครับสวยเลย อันนี้สวยนะลาย
เก็บตรงนี้ใช่ตรงนี้ไงเพราะว่าเขามองนั้นนาน
อันนี้น่าจะซิลเขียวนะครับสวยเลยครับซิลเขียว โอ้ซิลเขียวนะครับตัวเล็กมาก นะครับด้านในก็ปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวว่าไปร้านต่อไปนะครับ เป็นร้านกุ้งสีนะครับชื่อ Lucky Thai Fish Farm นะครับ มีกุ้งสีต่างๆนะครับ นะครับ ชื่อก็ตามถุงเลยนะครับ ถ้านี้คือ Dwarf Truffle นะครับ ถุงละ150 บาท อันนี้เป็นพวกปลาปักเป้านะครับทัฟเฟิล ปักเป้าจิ๋วครับ เล็กมาก ด้านนี้คือกุ้งสีนะครับ Yellow Line 150 บาทเหลืองสวยเลย อันนี้คือ Orange นะครับ สีส้ม อันนี้ Aura Blue นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ100 บาทกุ้ง สีฟ้าๆนะครับ Aura Blue ถ่ายใกล้ๆหน่อย นะครับขึ้นมาฟ้าๆเห็นไหมฮะเนี่ย
แป๊บเดียวแหละแป๊บเดียว
กุ้งนี้ก็สวยครับ Dream Blue มันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลยครับ ฟ้าเข้มๆอย่างเงี้ยฮะ สวยมาก Aura Blue ก็เหมือนถุงอันแรกเมื่อกี้นะฮะ ช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลต นะครับ ก็สีแบบช็อกโกแลตนะครับสวย แล้วก็ mix shrimp นะครับก็คือกุ้งแบบสี หลายสีผสมกันนะครับ เนี่ยครับมีทั้งแดงเหลืองฟ้าเห็นไหมฮะฟ้าเข้ม แล้วก็มี black สีดำนะครับ ตัวกุ้งสีสวยมากนะครับตู้ไม้น้ำเล็กๆเนี่ยจัดได้เลย มันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ ด้านนี้นะฮะ เนี่ยครับปักเป้าแคะเนี่ยครับ เหมือนเดิมนะกุ้ง yellow เหลือง แล้วก็ koi guppy นะครับก็คือหางนกยูง ที่ลายเหมือนปลาคาร์ฟครับ Orange Shrimp นะครับ สวยนะฮะ ของมีเสน่ห์ดีนะครับ ด้านนี้ก็ปลาไม้น้ำครับ Silver Tip นะครับ ถุงละ250 บาท นะครับกุ้งเชอรี่ก็มีนะครับ ไปโทษทีนะครับ ด้านนี้คือ cherry barb นะครับ สวยนะครับปลาไม้น้ำ แล้วก็มี Nerite Snail นะครับหอยทากที่ ดูดตู้ตะไคร่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปลา Silver Tip นะครับ แล้วก็ Mohawksia Short Body นะครับอันนี้ ตัว M ย่อมาจากมองฮอกเซียนะครับ แล้วก็ Black กุ้งดำเนี่ยสวย Dream Blue Yellow Line เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ Dream Blue เหมือนกันเนี่ย กุ้งดำสวยนะครับ เข้มเลยอ่ะ จัดไม้น้ำแบบญี่ปุ่นสวยเลย เดี๋ยวมามุมนี้ต่อนะครับ ที่จำหน่ายอาหารกุ้งนะครับ Super Growth Cuisine นะครับ ก็อาหารที่ทำให้การเติบโตไวมากนะครับ ด้านนี้เติบโตด้านนี้ Colorful Shrimp Cuisine อันนี้เพิ่มสีนะครับด้านนี้เพิ่มสี ด้านนี้ทำให้เร่งโตนะฮะ Super Growth อันนี้ก็สีนะฮะเร่งสี นี่ครับกุ้ง สวยมากครับ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปนะครับ นี่ก็มุมของประกาศนะครับร้านนี้ก็ร่วมโครงการนะครับเราชนะคนละครึ่งอย่างเงี้ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีนะครับ ก็ดูประกาศนะครับ ดูสีสันต่างๆ สวยนะครับพวกฮาร์ฟมูน นะครับ อันนี้ก็เป็นฟ้านะครับส่วนอันนี้ฟ้าปนขาว นะสวยเลย อันนี้พวกโค้ยนะครับ เนี่ยครับลองดูนะครับสวย ไม่มุมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปร้านต่อไปนะครับ กำลังพองเลย อันนี้ก็พวกปลาหมอนะครับ พวก ปลาหมออันนี้คือไต้หวันลีฟนะครับ อันนี้กล้วยเหลืองสวยนะครับ กล้วยเผือกก็มีนะครับ แล้วก็มีมาลาวี5สี แล้วก็มีวีพิงค์นะครับ แล้วก็มีบูดอนนะครับอันนี้ก็สวยสีฟ้าเลย แล้วก็มีปลาที่แยกเป็นถุงด้วยครับตัวใหญ่ๆหน่อย อันนี้ไม่ทราบชื่อนะครับ อย่างอันนี้มาวี ครับ อันนี้ลิฟวิ่งนะครับ แล้วก็มีจาขอบ ชื่อตามถุงเลยนะครับแล้วก็วีนัสนะครับวีนัส สวยเลย นะครับ และอีกถุงหนึ่งนะฮะนี่ นะครับร้านปลาหมอ ด้านนี้ก็มีนะครับ มีวีทองแล้วก็มีมาวีน้ำเงินนะฮะ ตามนี้นะครับตามชื่อตามถุงเลย นะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ สุดท้ายของวันนี้นะครับ ปลา อันนี้พวกคล้ายๆบอลลูนไหมฮะ บอลลูนนะครับหางยาวป่ะฮะ นะครับตักในอ่างได้ดูน่ารักอีกแบบนะครับ
โอ้ทำไมน้องน่ารักจังเลย
บอลลูนน่ารักนะครับ
โอ้น้องหางยาวมากเลยอ่ะ
หางยาว บอลลูนหางยาวนะครับ เนี่ยครับน่ารักเลย แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยนะครับ นะครับลูกค้าก็ตักกันกำลังเลือกเพลินนะครับ เลี้ยงปลาก็เพลินดีอย่างนี้นะครับยามโควิด นะครับสวยนะครับเนี่ย นะครับ คือมาตักได้เลยน่ารักดีนะฮะ แต่ก็มีปลาหางยุงสวยด้วยนะครับด้านใน เนี่ยครับ ก็มีบอลลูนอ้วนน่ารัก
บอลลูนที่ขายตัวเท่าไหร่ครับ
นะฮะ ครับหางนกยูงสวยนะครับ มีเยอะนะครับ ตักได้เลยนะครับร้านนี้ นะครับสวย โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ ลูกค้าสนใจนะครับ บ๊ายบาย